กราบสวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับเกม Roblox อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากับ map เดิมนะครับ ปิงเหรอครับ คุณนะปิงคือ โอ้โหโดเลย โอ้โหไม่ตายเลยนะครับ เชื่อของดีของดีปันนี้ <laughs> ข้ามไปมาตักแล้วครับ <laughs> มันจะมาทางนี้ครับ นั่นไงนั่นไง มันว่าจะตู้เลย มาแล้วมาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว รอดแล้วครับ ก็ไปอยู่กับแมปใหม่กันนี่เรามาอยู่กับเกมอะไรด่านดำน้ำสนุกครับ โอ้โหนี่มันคุณนะ มาเตอร์สปาร์กเหรอ ชัดเจนมาเตอร์สปาร์ค อินตอรี่ ซีคีสโตน ข้าคือเรมุ กับมาไอสาตัวเดียวกัน เอ๊ะ ฮะ Please donate to my side. เออ ดูได้ on my donation box. <laughs> เดี๋ยวเราต่อเข้าไปอย่างอื่นดีกว่า ใครคือเรมูอ่ะ คืออะไรสัก ดู คือก็มันคืออะไร ไป Inventory What โอ้ของใครวะเนี่ยโอ้ไม่เห็นคุ้นเลย
เป็นของหาเขาหลอกเขาคงเป็นที่นอน อ๋อ ใช่
What the heck is that thing? What the แบบที่ละ มันป้ายเหรอ โอเคก็ ขอแค่นี้ก็พอครับ ก็จบไปแล้วกับคลิปนี้ครับ